สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนเย็น วันที่ 1 วันสำคัญค่ะมื้อนี้ ป๊าดมาพ้อแล้วค่ะพระเอก พระเอก พระเอก ถ้าเราว่าสั่นปีหนึ่งก็บ่ได้พ้อคลิปหนึ่ง สวัสดีค่ะ เอาไปจ้อย
ไปแล้วแม่แล้วยังเร็ว
สวัสดีค่ะบอส บอสค่ะ โอ้ยเพิ่นสิคุยธุระกันป๊าดมื้อนี้คือรอแต่น้อยเนาะ ให้จอบ ให้เพิ่นคุยธุระก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง จะแรกว่าจะนอนรอ สาวแก้มอยู่ในรถ บัดนี้ลงมาเลยมาซื้อเสื้อ
เนี่ย
เทิงซื้อเทิงแจกเทิงแถม
ฉันซื้อเสีย
ฝากของฝากไปบ้านกับพ้องกันนะคะ
มึงอะ
เต็มแขนหนึ่ง
กินข้าวแล้วไป
โอ้บ่ทันได้หิวแหมมันบ่ทันได้เป็นเวลาหรือเปล่าบ่
กับข้าวอยู่ในรังกินก่อน
กะบ่ยากค่ะคันหิวรุ่นนี้ย่างหากินเองเลยขอบคุณหลายๆ
ว่ากินก่อนกินก่อนกินก่อนค่อยไปพุ่นค่อยไปวงค่อยไง
มันบ่ทันได้อยาก บ่ทันได้หิวนะมันบ่แม่นเวลา รอโอกาสนี้มาโดนแล้วมื้อนี้คือยังหมอจ๋อแต่ว่า
นั่นเห็นป่ะ
มื้อนี้เป็นมื้อโศกอย่างคักเลยเด้นี่
นั่นเห็นป่ะ
นี่ถ้าเห็นคนนี้นี่คนนี้เห็นคนนี้ก่อน
แม่นเพราะว่าผมขับรถแล้วนั่งอยู่ข้างหลัง
<laughs> คนนี้ลงรถปุ๊บ
แม่นแม่น
เราวิ่งตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวคนคุยธุระก่อนนะคะ
สวัสดีครับพี่ เสื้อไปหมดแล้วเสื้อไปหมดแล้ว
สวัสดีครับ
เสื้อไปซื้อหนางานนะแม่เด้อ เอาไปหมดแล้วแม่เอาไปหมดแล้วไปซื้อหนางานเลยครับแม่ซื้อหนางานเลยครับ
เสื้อก็ขายดีค่ะ
บ๊ายบายครับ มือไม่ให้ด้วยกันแม่
เราคุยธุระ รอก่อน รอคุยธุระก่อน
อ๋อเดี๋ยวส่วนรถเขา รถเขาตกถนนนะ
<laughs> หนทางก็แคบแคบโอ้
แล้วมื้อนี้เราสิไปเต้นอาหารได้บ่เฮาบัดนี้
ได้ค่ะ
ไปจังซี่แล้วเด้มื้อนี้
แม่นค่ะจังซี่ล่ะค่ะนี่ละ
แม่นคือสิบ่มีเนาะมื้อนี้ สภาพนี้เบิ่ง
บ่ใส่เกิบเนี่ย
เกือบขาดไว้แม่เกือบมัน
จังว่า
ไปบ้านเก่าแล้วแม่
โอ้ยเนาะ
แต่ว่า
แม่น
แต่ว่าก็สิ
เขาก็สิมาขายอยู่ดอกปกติแล้ว
พี่นิกกี้กินข้าวกันปะ
ไปวัดเลยเหรอครับ
ข้าวในวัดก็มี
เออมันก็สิเตรียมไปหลายอยู่นั่นล่ะค่ะ
ไปนิกกี้ปะ
โอ้ยอย่าไปไว้แท้ ไปไว้แท้พอ
รอนพอลุงนภา
โอ้ยไปไว้แท้พอ
เดี๋ยวไปที่วัด
รอแก้มอยู่ค่ะนี่แก้มบ่ทันได้แล้ว โอ้บ่ทันได้พอ8 นาที โอ้เห็นใจแน่ โอ้มื้อนี้รูปหล่อเนาะมื้อนี้แม่แต่งตัวบอกหล่อหนึ่งได้น้อยเดียว ไปจ้อย ไปจ้อย ค่ะ
กองกระถินเลยแม่
ฮะ
เอากองกระถินเลย
ไม่ลุงไปต่อร้อง
แต่งตัวบอกหล่อหนึ่ง
คือแบบว่าถือโทรศัพท์อัดตั้งนานนะคะ
ไว้ <laughs> เพื่ออะไรดูสิ
เพื่ออะไร
เพื่ออะไรนี่
นึกว่าเป็นโทรศัพท์ผู้ใดแสงไหมค่ะ
มันมักเป็นอัน
นึกว่าเป็นเจ้าแม่แสงสวัสดีค่ะแม่ลุง
ค่ะสวัสดีค่ะ
แม่ลุงคนสวยแม่พญาของเฮาเนาะ
จ้า ค่ะแม่นค่ะแม่พญา
เสียงอุบาท เสียงอุบาทอุบายเป็นอหย่างมาก
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ฝากช่องแม่แสงจันทร์
ค่ะ
โอวันในได้อค่ะ
ค่ะ JO1
ฝาก FC ของแม่ลุง
ค่ะ
ซอยมาสนับสนุนแม่แสงแน่แม่แสงยังบ่ทันได้ผ่านชั่วโมง
จ้า อืม
แต่ว่าผู้ติดตามนั่นได้2,000 กว่าแล้ว
อ๋อฝากนำแหน่เด้อค่ะ พี่น้องเฮานะคะ ฝาก
จ้า
ฝากช่อง
สายเลือดพ่อใหญ่โจ
อ๋อค่ะ นี่แล้ว
JO1 รุ่นแรก
โอ้ รุ่นแรกก็
แล้วก็ไอ้ซอนุชเพิ่นก็ว่า คนแรก คนแรกที่เขาไปลงทะเบียน
อืม
มันหลาย
<laughs>
ก็ขอบคุณแม่ลุงนะคะ
จ้าค่ะโดยความเต็มใจที่สุดเลยค่ะต่างคนต่างฝากแม่ลุงก็ฝากด้วยกันค่ะฝากติดตามผลงานนำแหน่ด้วยค่ะเด้อด้านหน้าเวทีนะคะฝากเป็นกำลังใจนำแหน่ในฤดูกาลนี้นะคะขอบคุณค่ะเอาเลาะเลาะค่ะให้มันพอ8 นาทีพระเอกช่องแล่นหนีขึ้นรถแล้ว
พระเอกเล่นนี้
พระเอกช่อง
กำลังสิทำพิธีบวชมาไป
อ๋อจ้าจ้าเพิ่นมีแนวเฮ็ด รอแก้มแก้มไปเฮ็ดไอ้นั่น ไปเบิ่งอีกก่อน ได้ถ่ายคลิปแล้วก็บ่พอ <laughs> หิวไปหิวมา <laughs> พระเอกมาแหมพระเอกมาบ่พอ2 นาทีแหมพระเอกแหม
มาเลยครับ
พระเอกไปจ้อย สวัสดีค่ะ
ยกกล้องถึงซาโพด
เอาก็บ่ฮู้เด้เห็นแต่เขาเจ้าสวัสดีครับพุ่นนะ วันนี้เห็นแต่คนขับรถลง
ตอนมันถอยรถจอดมันมา
เห็นคนขับรถลงมันย่างเลยบัดนี้นี่ <laughs> เที่ยแรกว่ามันบ่แม่น
ผมว่าแล้วแม่น บ่ให้เขารอหาเราหรอเขาว่า
แม่นเราเฝ้าไปทางพุ่น
ว่าประเทศที่
ตามไปนู่นเลย
ต้องก็ได้ไปอยู่แล้วแต่ว่ามันสิมีเวลาได้ถ่ายกันบ่เท่านั้นล่ะเพราะว่าเราก็ธุระหลาย
แต่ง
บัดนี้เจ้าของก็ต้องเข้าเต้นแต่งตัว แต่งตัวก็โดนโดนเดะ
บ่ได้ไปหยอกเราคือเก่า
บ่ได้มีเวลามันอยู่ใกล้ๆกัน เวลาเจ้าของเตรียมตัวกับเวลาเพิ่น มันอยู่ใกล้ๆกัน
เวลาเจ้าของขึ้นกับเวลาเพิ่นว่างมันบ่ตรงกัน
จ้ะ มันไล่กันบัดทีนี้เจ้าของก็ ขึ้นโชว์แล้วต้องขึ้นลำต่อเลย
มันต่อเนื่องเนาะมันบ่มีเวลา
จ้ะบัดนี้
มันบ่มีทิ้งช่วง
เราก็กลับไปพักผ่อนแล้วเด้บัดนี้เจ้าของลงฉากมา
ต้องมาบ่พอเราซ้ำ
บอสบ่อยู่แล้วเด้
บ่พอเราซ้ำ
นั่นล่ะก็เลยเป็นสาเหตุว่าบ่ได้พ้อกัน
เดี๋ยวเขาว่าคือบ่ทายจักเทื่อติ
จ้ะเพิ่นบ่มาอยู่ในหน้างานธรรมดาล่ะ บัดทีนี้ แฮ่งแต่อั่นไปงานซุมื้อ ความเมื่อยความอยากพักผ่อนบัดทีนี้โอ๊ย คันมื้อใดเดินทางไกลนี่อื้อหือนอนนี่หลากเลยอะ
มื้อเสลภูมิไปนอนหน้างานแม่นบ่ครับ
ไกลบ่ฮึ จากนี้ไป
มัน100 กว่าโลเสลภูมิ
บ่แม่นเสลภูมิได้ยินว่าอาจสามารถบ่แม่นติ
อ๋อเสลภูมินะ
แม่นบ่ ติ จำคิวงานบ่ได้เบิ่งให้แหน่
สาดในห้องแม่น่ะ เอาไปนั่งเบิ่งหมอลำ
<laughs>
เสี่ยวผืนนุ่มไปวางให้แพ้ไปปูให้แพ้เนาะ พอผืนนุ่มเขาสิไปปูเดินมันสิบ่มันสิอันนั้นนะ
วันที่ 2อยู่อาสามารถอีหลีตัวนี้
แม่ประดาว่าให้เปลี่ยนเอาผืนนุ่มเออหนูเอาผืนนุ่มไปเปลี่ยน
นั่น
บ้านซองตำบลอาสามารถอำเภออาสามารถ
ไกลไหม ไกลจากนี่บ่ รู้บ่ว่าระยะทาง
ประมาณ จากนี้ไปอาสามารถประมาณ100ประมาณนี้ครับบ่ไกลดอก
อืม จ้ะคันอยู่วังร้อยกว่านี่ก็พอได้ลุ้นอยู่คราวหนึ่งฮอด
คราวเดียว
วัง2 ชั่วโมง พอเวลานอนพอดี คันฮอด200เนี่ยคิดหนักเลย
โอ้ไกลครับ คือจังช่วงแล่นช่วง200 200
นั่นล่ะ
ช่วงที่ไปทาง
มันเมื่อยอะจ้ะ
ยังเขตติดต่อไปทางชุมแพไปทางหนองไผ่แล้วพุ่นมันไกลบ่
จ้ะ จ้ะ ไกลนั่นล่ะหม้องอันที่ว่าบ่ได้พักกัน 3 มื้อต่อกันนั่น
อันนั้นแล่นไกล มันไกลกันเนาะ
เอ้ยจนว่าหน้ามืดตามัวเลย มื้อนั้นจะว่าได้ลงไปนอนนอนกองกับอันนั้นวินหลายตั้งหลักใหม่ยังมาแต่งหน้าป๊าดโธ่ เป็นฮอดปานนี้ตั่วนี่ มันบ่คือเก่าเดะเห็นบ่เมื่อคืนวานคืนก่อนนั่นร้องเพลงบ่ถูกลำไปลำไปเอ้าลำบ่ถูก <laughs>
ลงเงียบ
หยุดเรียดอีหลีบัดหนึ่งจั่งค่อยคิดมาใหม่อ้าวเป็นจั่งซั้นน่ะเนาะคนเรา
130 กิโลมื้ออื่น
เอาล่ะค่ะพี่น้องเอ้าคลิปนี้ฝากพี่น้องนำแหน่ก็แล้วกันนะคะถ่ายพระเอกได้2 นาทีพี่น้องเอ้ยเลาธุระหลายนะคะ
ก็ฝากไปว่า
ค่ะ ฝากติดตามนำกันแล้วกันพ้อกันคลิปต่อไปจ้า